ครั้งที่เก้าสิบเอ็ด ต่อวิธีระงับดับโทสะวิธีที่ยี่สิบสาม ครั้งที่สอง ขอเชิญผู้ใฝ่ใจในธรรมะที่ต้องการหลุดพ้นจากวัฏสงสาร รับฟังได้เลยนะเจ้าค่ะ
เจริญในการพัฒนาตัวเองเพื่อจะได้พ้นทุกข์ ตัดวัฏสงสารเป็นพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าทุกคนนะ วิธีระงับดับโทสะวิธีที่ยี่สิบสามต่อคราวที่แล้วก็พูดถึง ให้พิจารณาอย่างเจ้าชายพระอรุทธนันทิยะ และกิมพิละ นะ คือทั้งสามเจ้าชายเนี่ยได้บวช อุทิศ ทั้งกายและใจเพื่อเพื่อ เพื่อ พระพุทธเจ้าว่างั้นเถอะ ทีนี้บวชอยู่เนี่ย มันก็มีอยู่สองสองสูตรที่ใกล้เคียงกัน อาศัยพระไตรปิฎกที่สิบสองข้อสามร้อยยี่สิบห้าหน้าสามร้อยห้าสิบเจ็ด นะ จุลโคสิงหสูตรนะไอเนี่ย เจ้าชายทั้งสามคนนะได้บรรลุธรรมแล้ว อีกสูตรหนึ่งอาศัยพระไตรปิฎกที่สิบสี่ข้อสองร้อยสามสิบหก หน้าสองร้อยเจ็ดสิบหก ว่าด้วยอุปกิเลสนะอุปกิเลสสิบหก นะ เอาเอาความมันต่อเนื่องกันนะ ตอนนี้ยังไม่บรรลุตอนที่ยังไม่บรรลุ ทั้งสามท่านก็ ไปบวชอุทิศ ทีนี้พระพุทธเจ้าก็ ที่ที่ ที่ณป่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่ป่าโคสิตารามกรุงเสากรุงโกสัมพี อันนี้เล่มสิบสี่นะ พระภิกษุสองฝ่ายก็ทะเลาะวิวาทกัน แยกเป็นสองพวก คือเรื่องของเรื่องมีอยู่ว่า น้ำมันนะ น้ำ เวเวลาเข้าห้องน้ำเนี่ยมันจะเอาน้ำขังไว้ในกระป๋องใช่ไหม แล้วก็ขันเนี่ยก็อยู่ ทีนี้ใช้เนี่ยปกติเขาเขากลัวเอาเอายุงอ่ะ กลัวยุงจะมาไข่แล้วก็จะเป็นตัว แล้วมันจะทำให้ สัตว์ตาย มันบาป อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะมันบอกว่าไม่จะไปบาปได้ไงเราไม่เจตนา ใช่ไหมก็ต้องสองฝ่ายก็ทะเลาะกัน ไอ้แค่ขันน้ำไอ้น้ำในขันเท่านั้นแหละ นะให้คืออีกฝ่ายเนี่ยบอกใช้เสร็จแล้วคว่ำเลยแต่ใช้ก็ไปตักมา อีกฝ่ายมันขี้เกียจไปตักน้ำน้ำอยู่ไกลสมัยก่อน ไปตักก็ต้องไปเดินไปอีกไกลอ่ะ นะ ก็เลยเอ๊ะมันเหลืออยู่ก็วางไว้งั้นนะแล้วงวดหลังจะได้คนหลังมาจะได้ใช้น้ำเนี่ย ลาดล้างก้นได้ต่อไป ก็เลยทะเลาะกัน ขนาดทะเลาะกันน่ะ ท่านไปถูกอย่างนี้อย่างนี้ก็ ก็วิบก็นั่นกัน พระเจ้าเขาบอกว่า พระภิกษุก็ไปฟ้องพระเจ้าก็เลยมามาระงับเหตุ พระเจ้าเข้าไปหาภิกษุเหล่านั้นแล้วตรัสว่า อย่าเลยเธอทั้งหลายเธออย่าได้บาดหมางกันเลยอย่าทะเลาะอย่าขัดแย้งกันเลยอย่าวิวาทกันเลย เพราะการที่เธอทะเลาะวิวาทจะทำให้ให้มันต้องพูดแรงอ้างเหตุผล แล้วก็จะทำให้เกิดโทสะสมาธิเธอจะเคลื่อน มันไม่ประกอบด้วยความสุขวิหารในธรรมเลยในปัจจุบัน เธอจงจงจงเลิกบาดหมางกันเถอะ พระ ภิกษุเขาบอกข้าแต่พระองค์ผู้พระผู้มีภาค ทรงกรุณาขวนขวายน้อยเถิด พระองค์ก็ทรงประกอบความสุขวิหารในธรรมในปัจจุบันเถิดข้าพระองค์ทั้งหลาย จะปรากฏความบาดหมางทะเลาะขัดแย้งกันวิวาทกันเอง พุทธเจ้า มีความสุขสุขวิหารไปเถอะ คือภาษาธรรมาก็ใช้ อย่าอย่าสอทะลอ นะ อย่าสอใส่เกือกว่างั้นนะ ผมจะทะเลาะกันเรื่องผมนะอย่ามายุ่ง พุทธเจ้าก็ห้ามอีกห้ามถึงสองสามครั้ง ภิกษุก็ไม่ยอม ก็พระเจ้าก็ไปพัก เช้าก็ ครองอัตริวาสกถือบาตรจีวรเสด็จไปบิณฑบาตในกรุงโกสัมพีนะ พอเสด็จกลับ เสวยเสร็จก็ทรงเก็บเสนาสนะ ถือบาตรและจีวร ประทับยืน ดูแลและตรัสคาถาว่า ภิกษุทั้งหลายเนี่ย ต่างส่งเสียงดัง จะรู้สึกว่าตนเป็นคนพาลไม่มีเลยสักรูปหนึ่ง ทำให้สงฆ์แตกกัน ไม่คำนึงถึงเรื่องอื่นเลยมันจะขาดสติ นะทั้งที่ตนเองเป็นบัณฑิตแท้ๆชนเราใดก็ไปผูกเวรว่าคนนี้ได้ด่าเราฆ่าเราได้ชนะเรา ได้สักสิ่งของของเราไป เวรชนเหล่านั้นย่อมไม่สงบระงับ ส่วนชนเหล่าใดไม่เข้าไปผูกเวรว่าคนนี้ได้ด่าเรา นะได้ชนะเรา เวรของชาวนั้นย่อมไม่สงบ เพราะในการไหนๆเวรทั้งหลายในในโลกนี้ย่อมไม่สงบ ระงับด้วยเวรแต่เวรทั้งหลายย่อมสงบด้วยการไม่จองเวร ชนเหล่านั้นก็ไม่รู้ เป็นผู้ที่ไม่มีปัญญาเป็นเครื่องรักษาตนเลย พระเจ้าก็เลย เสด็จ ออกไป เก็บบาตรจีวร ผมไม่อยู่แล้ววะผมไปแล้ววะ <laughs> ก็เสด็จไปเรื่อย ก็ไป ไปไปป่าแห่งหนึ่งผ่านเข้าไปในป่าแห่งหนึ่ง อย่างบ้านพาลกะ โลนะ กาลคาม พระ ท่านพระคุก็พักอยู่ที่บ้านนั้น ก็ได้เห็นพระพุทธเจ้าเสด็จมาแต่ไกลจึงเข้าไปประทับเข้าไปรับใช้ตักน้ำล้างพระบาท เจ้าถามว่าเธอยังสบายดีหรือ ท่านพระคุกราบว่าข้ายังสบายดียังพอเป็นไปได้ แล้วก็เสด็จ ไปยังป่าจีนวังสทายวัน สมัยนั้นท่านพระอนุรุทธะและพระนันทิยะและพระกิมพิละพักอยู่ที่ป่า จีนวังสทายวัน นาย นายเอ่อนายทยาบาลรักษาป่า คือคนดูแลป่า ก็ห้ามพระเจ้าไว้ นะ พอจะเข้าไป นะมีเจ้าชายอยู่สามคนท่านเป็นนักท่านเป็นพระบวชเพื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะ แล้ว เอ่ออย่าอย่าอย่าไปรบกวนท่านว่างั้นนะ ทีนี้ พอเจ้าชายคนหนึ่งได้ยินก็เลยห้ามบอกว่านี่ท่านทยาบาล นั่นเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าศาสดาของพวกเรา เธอจง ให้นิมนต์ให้ท่านมาเถอะ นะ พระเจ้าก็ตรัสถามว่า เธอทั้งหลาย ยังปฏิบัติธรรมดีอยู่เธอแทงตลอดดีด้วยนิมิตนั่นได้ไหม ไหนเล่าให้ฟังสิเธอปฏิบัติยังไง เขาบอกว่า กับผมเนี่ยปฏิบัติธรรมนะเห็นรูป เห็นรูปความติดยึดผูกพันนี่แหละนะ แต่ก็ไม่นาน แสงสว่าง คือเห็นรูปนั้นก็หายจาก ข้าพระองค์ไป ข้าพระองค์จึงทั้งหลายจึงแทงตลอดนิมิตนั้นไม่ได้ คือนิมิตแปลว่าเห็นร่องรอยของรูปที่ไปติดยึดผูกพันนะมันยังติดอยู่นะ แล้วทำให้ว่างทำให้ไม่ติดทำให้ลืม พอมันลืมมันแต่แรกมันก็ลืมนึกถึงเราเองแล้วกัน เวลาเราปฏิบัติธรรมใหม่ๆตอนมีพลังเนี่ย เราก็ทำได้ เรื่องเนื้อสัตว์ใหม่ๆเราทำได้ พอสักระยะหนึ่งเอาแล้ว แม่ก๋วยเตี๋ยวเนาะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัว ลูกชิ้นเด้งลูกชิ้นใหญ่ๆ นี่ก็ซิบอาตมาเคยติด <laughs> โอ้ร้อนๆเผ็ดๆนะ โอ้มันซีดซาดมันนั่นเลยจ้ะนะ เนี่ยเมื่อกลับมาอีก นะ มาเมื่อก่อนชอบเนื้อเป็ดนะ นั่นแหละ พอเล่าหลายทีแล้ว ชอบเนื้อเป็ดมากเลยไปปฐมนั่งรถไปโอ้เขาขายเป็ดตุ๋นเป็นแถว เราเห็นมองซ้ายมองขวาน้ำลายก็ไหล เราเคยยินเราเราชอบมันเหนียว เราจิ้มกับน้ำจิ้มนะ ดำๆเผ็ดๆโอ้แซ่บเนาะ ว่างั้นนะ ทีนี้ <coughs> เราก็เลิกเราเราได้ยินเสียงจากโทรศัพท์เฮ้ยไม่ใช่เสียงจากวิทยุจากทีวี ก็บอกปีนี้ตรุษจีนตรุษจีนปีนี้เป็ดตายกี่ล้านตัว นะไก่ตายกี่ล้านตัว เฮ้ย เราคิดเราเป็นสื่อกันทำให้เป็ดตายนี่หว่า เฮ้ยเราไม่กินเว้ย ฮะพอเราไม่กินไอ้อยากกินก็หายไป เสร็จแล้ว อยู่ๆไปเราคิดค้างคืนหนึ่งเฮ้ยเราไม่ได้กินทั้งตัวเนี่ย เรากินนิดเดียวอ่ะเอาขาข้างนึงน่ะ ว่างั้นนะ ไม่เป็นไรเราเราก็ คิดพิจารณา ขาข้างมันมันก็ตาย มันก็เป็นเหตุให้มันตาย เออไม่เอา ถ้างั้นต่อไปวันเอาอีกแล้ว มันหายไป มันไม่ยอมไปหรอกมารน่ะมารมีชีวิตนะเธอคิดที่ คิดเวลาเธอปฏิบัติน่ะ งั้นเอานิดหน่อยไม่ต้องถึงขาก็ได้เอานิดเดียว นิดเดียวมันก็ตาย อืม กินไม่ได้ก็ไม่ต้องกินวะ มันมันกระซิบที่หู เอาเอาเนื้อเป็ดเจเนื้อเป็ดเจ เออเนื้อเป็ดเจยังพอพูดกันได้ว่างั้นนะ โอ้มันอยู่ที่ตลาดนนท์น่ะ สมัยก่อนนั้น มันทำนี่นะ ไอโยตาโยตามาเอ่ยชื่อเลย มันทำเหนียวใช่นะเนี่ยที่นอนเนี่ย ว่าแล้วก็นั่งรถไป นะ เออ ไอเรามันติดเลยนักหนา เฮ้ยกลับเว้ย นี่กินกลับมา หน้าเหี่ยว <laughs> ไม่ได้สมใจ เนื้อเป็ดเจก็ไม่ได้กิน ไอ้เราก็บวชแล้วแม่มันเรื่องแค่นี้นั่นไม่ได้ เนี่ยมันจำแสงสว่างได้มันหลุดพ้นแล้ว มันก็ยังมาอีก ข้าพเจ้าก็ จึงแทงตลอดนิมิตไม่ได้ตลอดอ่ะ นิมิตของความว่างความหลุดพ้นนะ พระเจ้าพระเจ้าบอกครับ แม้เรายังเป็น เราก็ไม่รู้ด้วยปัญญายิ่งเองกันสมัยหนึ่งสมัยที่ยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ จำแสงสว่างและการเห็นรูปได้เหมือนกันแต่มันก็อยู่ไม่นาน สมัยเป็นโพธิสัตว์แสดงว่าโพธิสัตว์เนี่ยนะ มันมีหลายระดับ ระดับที่เป็นพระอริยโสดาบันก็เป็นโพธิสัตว์ก็ช่วยในระดับหนึ่งสกิทาคามือ พระโพธิสัตว์คือผู้มีความปรารถนาดีจะรื้อขนสัตว์หรือความเป็นสัตว์ของของของคนนั้นนะออก โพธิสัตว์ก็เป็นผู้รื้อขนสัตว์ไงเอาขนสัตว์ออกสอนเขาให้เขาหลุดพ้นจากความไปติดไปยึดเป็นผูกพันเนี่ยตั้งแต่โสดาสกิทาสูงสุดขึ้นเป็นอรหันต์ เป็นพระพุทธเจ้าพระเจ้าก็โพธิสัตว์โพธิสัตว์ใหญ่ว่างั้นเลยนะ สมัยเรายังเป็นโพธิสัตว์อยู่เราจำจำแสงสว่างและการเห็นรูปได้เหมือนกันนะแต่ก็ไม่นาน เราคิดพึมพาอีกแล้ว แม่พิมพาก็ยังสาวนะลูกอีกอ่ะลาหุนนี่ครับ แม่ กำลัง ดิ้นนอนถีบเท้าไปมา แก้มนิ่มๆนะ อืม แสงแสงสว่างเห็นได้เหมือนกันแต่ไม่นาน แสงสว่างการเห็นรูปนั้นก็หายจากเราไปเราจึงคิดว่าอะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้แสงสว่างและการเห็นรูปหายไปจากเราเรานั้นก็ได้คิดว่า อ๋อเป็นเพราะว่าวิจิยังวิจิกิจฉาอยู่ นะ ยังวิจิกิจฉายังเลิกมันไม่เด็ดขาด เรายังติดอยู่นั่นเองเห็นไหม เพราะวิจิกิจฉาเป็นเหตุสมาธิของเราจึงเคลื่อนสมาธิคือตั้งมั่น เห็นไหม ไม่ใช่สมาธิเคลื่อนคือไปนั่งหลับตา นะเมื่อสมาธิเคลื่อนแล้วแสงสว่างและการเห็นรูปจึงหายไป เราจักทำโดยวิธีวิจิกิจฉาจะไม่เกิดแก่เราอีก นะ เรานั้นเป็นผู้ไม่ประมาท มีความเพียรอุทิศทั้งกายและใจ จึงจำแสงสว่างกายเห็นรูปได้ นะ แต่ก็อีกอะไม่นานอีกอะ แสงสว่างแก่รูปก็ของเราก็ อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัย เราคิดว่า อ๋อเราไม่ได้อมนสิการไม่ไม่โยนิโสมนสิการให้เกิดขึ้นแก่เรา นะเพราะเราอมนสิการ ไม่พิจารณาให้ไปถึงที่เกิด แห่งการนั้นนะแล้วดับมันยังไม่ได้ สมาธิเราจึงเคลื่อน นะ เพราะเราอมนสิการเป็นเหตุสมาธิเราจึงเคลื่อน เมื่อสมาธิเคลื่อนแสงสว่างและแสงรูปจึงหายไป เราจึงจะต้องกำจัดวิจิกิจฉา และกำจัดอมนสิการคือมนสิการซะ นะ พิจารณาให้ถึงที่เกิดแล้วพยายามดับมันให้ได้ ด้วย ด้วยเป็นผู้ทรงธรรม ด้วยเห็นอัสสาทสูตรมาแล้วนิพพิทาสูตรมาแล้ว นะอัสสาทสูตร เห็นความยินดีพอใจเพลิดเพลินถึงกับติดยึดผูกพันใน เห็นคุณเห็นโทษและเครื่องสลัดออกคือกำจัดฉันทราคะ ในไอ้สิ่งนั้นน่ะออกไปซะ นะ ออกให้ได้เมื่อออกไปได้วิจิกิจฉาก็ก็หมด เพราะมันจบมา แล้วพอเรามีโยนิโสมนสิการไง นะ แล้วก็ ว่าไปเรื่อยอ่ะพอมีวิจิกิจฉาก็ ก็คือพูดถึงไอ้การติดนิวรณ์ห้าติดอุปทานขันธ์ห้าแต่ละจุดแต่ละจุดนะอันนี้เราย่อเดี๋ยวมันจะยาว นะ จนได้ จนจนจนจบไม่มีนิวรณ์ห้าอุปทานขันธ์ห้า นะ เนี่ยเหมือนเป็นหลายข้อเลย เอาเป็นว่าไอ้ตอนนี้เราเราพักไว้แค่นี้ สูตรตรงนี้เล่มสิบสี่นี้ยังได้ยังไม่บรรลุธรรมว่างั้นเถอะ ทีนี้มาดูเรื่องที่เราจะกำจัดโทสะ สูตรนู้นอยู่ในเล่มที่สิบสองข้อสามร้อยยี่สิบห้าหน้าสามร้อยห้าสิบเจ็ด นะ จุลโคสิงหวัน นะ ก็ หลังจากนั้นก็ปฏิบัติไป แล้วก็ไปอยู่ในป่า โคสิงหะ โคสิงหะ ทายวัน นะ เหตุการณ์ในโคสิงหะสารวันนะนะ ก็เหมือนกัน พระเจ้าก็ ท่านก็ไปไปโปรด พระกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ แล้วทีนี้ก็ ก็มาเจอท่านเจ้าชายสามอีกก็ถาม เธอทั้งหลายสบายดีอยู่นะ สบายดีเป็นไงพอได้ไหมพอได้ อาหารการกินพอขบขบเคี้ยวก็พอได้ ท่านเป็นไงอยู่ยังไงก็ผมก็ชื่นชมกันไม่วิวาทกัน เหมือนน้ำนมกับน้ำมองได้ในตาที่มีความรักต่อกันชื่นชมกันไม่วิวาทกันนะ คิดว่าเป็นลาภของเราแล้วหนอเป็นบุญของเราแล้วหนอ ที่เราได้อยู่ร่วมกับผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมที่มีอุปนิสัยนิสัย เหมือนกันคือคิดถึงคนอื่นก่อน นะ แล้วก็ ไม่ประมาทมีความเพียรอุทิศกายและใจอยู่เสมอ มีกิจน้อยกิจใหญ่ก็ช่วยกัน ทีนี้พระเจ้าก็บอกว่าข้อสามร้อยยี่สิบแปดหน้าสามร้อยหกดีดีดี วิเศษจริง เธออยู่เป็นผาสุกดีนะ ก็มีความไม่ประมาทมิไม่ประมาทคือทำให้สำเร็จ มีความเพียรอุทิศกายและใจ คือคือจะพูดที่ตอนก่อนบรรลุเนี่ย สูตรนี้ก็จะพูดอีกเหมือนกันซ้ำซ้ำที่จะบรรลุนะ <coughs> แล้วแล้วเธอปฏิบัติไงก็ปฏิบัติอย่างพระองค์เคยบอกที่อยู่ในป่า ป่านู้นอ่ะจำชื่อไม่ได้แล้ว นะ ก็บอกเอ๊ะพอนั่นแล้วก็ทำให้อุทิศกายและใจ นะกับโยนิโส พอสงัดจากกามก็บรรลุฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่เอาฟังภาษาเขาแล้วกัน ข้าพระองค์สงัดจากกามและกุศลธรรมทั้งหลาย นะทั้งนิวรณ์ห้าอุปทานขันธ์ห้า อายตนะหก ก็ไม่มี บรรลุปฐมฌานมีวิตกวิจารปิติสุข เกิดแต่เวก ตามลำดับ นะ เหตุผลที่ที่ที่ทำให้ ให้องค์ชายทั้งสามบรรลุธรรมเพราะว่า ท่านไม่ทะเลาะวิวาทกัน มองด้วยความมองกันและกันด้วยความมีเมตตา เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาซึ่งกันและกัน นะ จะเก็บความรู้สึกนึกคิดของตัวเองไว้และทำตามความรู้สึกนึกคิดของท่าน แต่ก็เป็นคนดีเหมือนกันนะ ไม่ใช่เก็บความรู้สึกของเราไว้ แต่โจรบอกจะไปปล้นเขาเออทำตามเขาไปปล้นเขาไม่ใช่ นะ ก็ปฏิบัติธรรมแบบทางลำดับปืนบรรลุฌานหนึ่งสองสามสี่แล้วตรวจสอบรูปฌานหนึ่งสองสามสี่จนถึงสัญญาวิตนิโรธ ก็บรรลุธรรม เนี่ยไม่วิวาททะเลาะกันให้สมาธิเคลื่อน เถอะ ต่อไปวิธีระงับดับโทสะวิธีที่ยี่สิบสี่ นะ อ่า คือต้องต้องไม่โกรธกัน ไม่พอใจก็เป็นไปตามขั้นตอนของที่อาตมาระบุไว้อะจะต้องไม่โกรธกัน เพราะความโกรธกันนะมีอาศัยพระไตรปิฎกที่ยี่สิบสาม ข้อหกสิบสี่หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะ เล่มที่ยี่สิบสามข้อหกสิบสี่หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ โกทสูตรนะ ว่าด้วยบุคคลผู้มักโกรธ พระเจ้าบอกว่าธรรมเจ็ดประการเนี่ย เป็นธรรมที่ผู้เป็นศัตรูมุ่งหมายกัน ย่อมเป็นบุคคลที่มักโกรธไม่ว่าสตรีหรือ หรือบุรุษ ก็ตามนะ ข้อหนึ่ง ศัตรูในโลกนี้ย่อมปรารถนาว่า ขอให้เจ้าคนนี้ถ้าเราไม่พอใจคิดถึงความจริง ขอให้เจ้าคนนี้ รูปชั่วตัวดำมันโกรธมากรูปชั่วตัวดำ แหมพูดตัวนี้ก็ นึกถึงพระนางมัลลิกาเทวี เดี๋ยวค่อยไปแล้วกันนะ ขอให้นางคนนี้ ผิวพรรณ ตัวดำไม่ดี เพราะอะไร เพราะศัตรูกันเนี่ยย่อมปรารถนาอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะ ไม่ดีพินาศใช่ไหม เขาบอกเธออย่าเป็นผู้มักโกรธอย่าถูกความโกรธครอบงำ เพราะโกรธจัดเนี่ย แม้นอาบน้ำก็ดี ทา ถูตัวก็ดีตัดผมโกนหนวดก็ดี แต่บุคคลผู้โกรธนั้นนะผิวพรรณก็จะ ไม่งาม อ่ะพอสมควรกับเวลาอนุโมทนาสาธุเอาไว้
ก็เป็นไปตามเป้าหมายในตราประทับของมูลนิธิจิตธงธรรม คือเพื่อมวลประชาชนให้บรรลุมรรคผลนิพพานตามลำดับที่พิสูจน์ได้ ติดตามฟังได้ที่ช่องมูลนิธิจิตธงธรรม ถ้าท่านมีปัญหาก็ถามได้ จะมีการตอบปัญหาที่ YouTube ช่องมูลนิธิจิตธงธรรมเหมือนกัน ถ้าท่านเห็นว่าธรรมะนี้เป็นประโยชน์ ท่านสามารถกดไลค์กดแชร์ในกลุ่มเพื่อนๆต่อๆไปได้ เพื่อนๆจะได้ปัญญารู้แจ้งเห็นจริงตามผู้ติดตามฟังไปด้วย เปรียบเสมือนท่านมีปัญญาดุจแสงสว่างจากการจุดเทียนหลายๆเล่ม แสงสว่างก็จะสว่างไสวรอบบ้านท่าน พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า แสงสว่างใดจะเสมอแสงสว่างด้วยปัญญาไม่มี แสงสว่างด้วยปัญญาจะเกิดแก่ท่านรวมทั้งครอบครัวญาติพี่น้องและมวลมิตร ซึ่งจะเป็นมหาบุญมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่ต้องเสียเงินเลย อนุโมทนาบุญนะเจ้าค่ะ